พ่อเขเมื่อวานเย็นมากพ่อพเคยบอยกว่ามันก็เลยเอาออกมาไว้ส้านอาแล้วก็ปันป่นเย็ยยนจัดนะออกมาจากตล้เย็นเย็นจัดนะเป็นเ3ทีตั้งแต่ขายนีแจ้งักค้าถึงสถานีมีร่ส่วนอีกเจ็ดสถานีปิเพื่อตรวจสอบและเรื่องข้นเจ็ดกว่ ตักผู <t <certains> <t ้บริโภค่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบกระเช้าของข่าวปีใหม่ย้งผู้ประกอบการปฏิบัติตามกฎหมายต้องแสดงรายการสินค้าไม่ต้องครบถ้วนและเป็นสินค้านำเข้าต้องมีฉลากภาษาไทยจำกัผู้ผู้หรักหากเกี่ยของข่าวข้ปัญหาคือได้ภายใน29่สิกาุ๊ปค่ะปีสพันห้าร้อ ตะตหลายร้อยคนในเซเบียี่รัยานรนไรัวการหาอาารสภาในุเรลเกตเตะตกที่ิงอดอกตห้กตตอเกรมีรัมพนี้มีต่อเนื่องมาเป็ที่ปีีแล้วจุ้งหมูาชา สวัสดีค่ะสวัสดีผู้เข้าร่วมชมและให้กำลังใจคุณตานะคะมาดูคุณตาทานมะละกอปั่นนะคะคุณตาทานมะละกอปั่นนะคะมะละกอสุกป,ปั่น ขอบคุณหนึ่งพันอไรค่ะขอบคุณมากค่ะดี่สิบฟรอกี่สิบรอ,อรขอบคุณหนึ่งพันเก้าร้อยไค์ค่ะขอบคุณมากค่ะ คุณสองพันหนึ่งร้อยไรค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณผู้เข้าร่วมชมและให้กำลังใจคุมตานะคะตอนนี้พิมตากำลังกินมระกปั่นค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเฮงเรวยๆทยถูกหวยถูกและเต็ที่การงานจงเจริญก้าวหน้าสุขภาพแข็งแรงทุกทกันนะคะ ตาชูชอนิ่ขอบคุณผู้ติดตามใหม่หนึ่งท่านนะคะขอบคุณดอกกุหลาบห้าดอกขอบคุณเพชรห้าเม็ดขอบคุณของขวัญหนึ่งชิ้นนะคะขอบคุณมากค่ะ ก็ทําแบบเนี้ยนะไม่ครับนี่โอ้โหใครเนี่ยประชุมเราซะอย่างงั้นอ่ะแตกหมด <laughs> yeah, cool.